ฮือฮานางงามดังถูกหมายจับ 10 ปี เตรียมลี้ภัยบินไปแคนาดา เมื่อวันที่ 6 ตุลาคม นายณวัฒน์ ประธานและผู้ก่อตั้ง มิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล เปิดเผยถึงกรณีฮานเลย์ มิสแกรนด์เมียนมา 2020 ที่ได้มีหมายจับจากทางการเมียนมาอย่างเป็นทางการแล้วว่า ฮานเลย์มีหมายจับจากทางการส่งไปที่บ้านฮานเลย์ อายุความของหมายจับประมาณ 10 ปี น้องกลับบ้านไม่ได้แล้ว 10 ปี เราต้องทำเรื่องลี้ภัยอย่างเป็นทางการ น้องจะเป็นพิธีกรภาคสนามให้เราเป็นครั้งสุดท้ายเดือนธันวาคม แล้วน้องจะบินไปที่แคนาดาเพื่อลี้ภัย ส่วนตัวผมไม่ได้ลี้ภัย เพราะเรื่องราวต่างๆ ผมจะมี2สัญชาติ ยังไม่ได้ลี้ภัย เพราะถ้าลี้ภัยคือไม่มีสัญชาติ แต่ผมจะถือ2สัญชาติ ประเทศไทยใครก็รักไม่ต้องดราม่ากับเรา แต่เราแค่ทำสิ่งที่เราควรจะทำ เรื่องสัญชาติไม่มีปัญหา ผมไม่ปิดบังอะไรอยู่แล้วครับ เรายอมรับ เป็นเรื่องปกติเหมือนคนที่ถือ2สัญชาติทั่วไป ผู้สื่อข่าวรายงานว่า สำหรับประเด็นนายณวัฒน์ขอลี้ภัย เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 28 กันยายน 2564 นายณวัฒน์ได้เดินทางไปติดต่อราชการที่ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ โดยผู้สื่อข่าวได้ทักทาย และสอบถามว่ามาติดต่อเรื่องอะไร นายณวัฒน์ตอบสั้นๆว่าจะมากระทรวงการต่างประเทศ จะลี้ภัย ก่อนจะปฏิเสธที่จะตอบคำถามเพิ่มเติม